ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง ต้องใส่ใจตัวเองอยู่เสมอ สุขภาพผิวที่ดีเป็นเสน่ห์แห่งการดึงดูดอย่างแท้จริง ซีเทรียเอ็กซ์ตร้าจากเทคโนโลยีการสกัดเพื่อให้ได้มาซึ่งสารสกัด ซี บี ดี จากกัญชง ผงพีชจากญี่ปุ่น ผงเมลอนจากฝรั่งเศส รวมไปถึงสารสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติอีกมากมายหลายชนิด และนี่คือผลิตภัณฑ์ซีเทรียเอ็กซ์ตร้าทานวันละเม็ดก่อนนอนผลิตภัณฑ์คุณภาพโดยแอนจักรพงศ์
รายการสดวันนี้คุณผู้ชมค่ะคุณอยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ซี ที Extra ซี บี ดี นั่นเองค่ะนี่คือเคล็ดลับการดูแลใส่ใจตัวเองฉบับของแม่แอนจักรพงศ์ค่ะ
ซี ที Extra ซี บี ดี เป็นสูตรใหม่ค่ะ เพิ่มสารสกัดจากช่อดอกกัญชง พร้อมกับรวบรวมสารสกัดจากวัตถุดิบธรรมชาติมากถึง สิบ ชนิดอยู่ในเม็ดเดียวค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะเขาบอกเลยว่าใครที่อยากจะเพิ่มการดูแลใส่ใจตัวเองแนะนำทาน ซี ที Extra ซี บี ดี ของเราทานวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนเท่านั้นเลยค่ะ
และโปรโมชั่นวันนี้ค่ะ พิเศษจริงๆสำหรับคนซื้อ ซี ที Extra ซี บี ดี ในรายการ หนึ่ง กล่องแถมฟรีไปเลยอีก หนึ่ง กล่องในราคาพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นจัดส่งฟรีทั่วประเทศค่ะ
ผิวหมองคล้ำ แห้งกร้าน จุดด่างดำ รวมถึงริ้วรอยต่างๆ เป็นปัญหาที่สาวๆหลายคนกังวล เพราะส่งผลถึงความมั่นใจและบุคลิกภาพ ซึ่งมีหลากหลายปัจจัยที่เป็นอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นพันธุกรรม แสงแดด มลภาวะ การรับประทานอาหารที่ไม่ถูกสุขลักษณะ ขาดการออกกำลังกาย และวัยที่มากขึ้น วันนี้เราจะมาเรียกความมั่นใจให้กลับคืนมา ในแบบฉบับของคุณแอนจักรพงศ์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะรายการสดวันนี้ค่ะบอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาดไหนฮะตอนนี้มีเวลาอยู่จะไปหยิบกระจกมาหรือจะมีอะไรก็ได้ที่สามารถส่องดูตัวเองได้แล้วก็ลองดูก่อนเลยว่าเฮ้ยวันนี้ผิวพรรณเราเป็นยังไงบ้างผิวหน้าผิวตัวผิวกายหรือพอเราอายุมากยิ่งขึ้นฝ้าเรามีไหมกระเรามีไหมจุดด่างดำเรามีไหม
ค่ะ
ถ้าวันนี้คุณเจอปัญหาที่น้องบีบีเนี่ยพูดอยู่ทั้งหมดหนูบอกเลยค่ะว่าเราสองคนมีทางแก้ให้ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะเราสองคนก็เคยเจอปัญหานี้มาก่อน
ใช่
ยิ่งเป็นคนที่แต่งหน้าเป็นประจำ
อืม
หรืออาจจะไม่แต่งหน้าแต่เจอแสง
ใช่เจอแสงแดด
คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เจอแสงหนักขนาดนี้แต่เจอแสงหน้าคอม
อืม ถูกต้อง
โอ้โห แสงสีฟ้าหน้าคอมก็ไม่ใช่เบานะคะ
อืม
แสงที่ทำงาน
ใช่
แสงที่ออฟฟิศ มลพิษ มลภาวะต่างๆ เวลาเราเดินตามถนนออกไปทานข้าวกลางวันออกไปซื้อกาแฟ
อืมยังไงก็โดนอยู่แล้ว
ยังไงก็โดน แล้วก็จะเจอปัญหาฝ้ากระจุดด่างดำมากน้อยแตกต่างกันไปแต่ที่แน่ๆคือผิวหมองคล้ำ
อืม ถูกต้อง
ผิวไม่สม่ำเสมอผิวไม่กระจ่างใส
อืม โอ้โห
ซื้อพวกสกินแคร์มาเป็นหมื่นเป็นพันเป็นแสน ก็
เอาอยู่ไหม
เอาอยู่นิดหน่อย คือมันก็ช่วยได้บ้าง
เอานิดหน่อย
แต่มันรู้สึกว่ามันหมองอ่ะ
เออ นั่นไงหนูรู้แล้วว่าเพราะอะไรไอ้ครีมเนี่ยไอ้สิ่งที่ทาอยู่ภายนอกเนี่ยมันก็ดีส่วนหนึ่ง
เออ ค่ะ ค่ะ อา
แต่สุดท้ายแล้วอะไรที่ดีกว่าคือภายในนั่นเองคุณผู้ชมวันนี้แนะนำเลยนี่ค่ะ ซี ที Extra ซี บี ดี คุณผู้ชมขาตัวนี้แม่แอนของเราคือคิดค้นทดลองมากับตัวเองเลยสังเกตง่ายๆแม่เราเนี่ยคือต้องบอกเลยนะแม่เราคือหุยงานเยอะมากนะ
ค่ะ
ไม่ได้หยุดพักเลยคุณผู้ชมแต่เคยสงสัยไหมคะว่าเอ้ยแล้วแกมีเคล็ดลับยังไงในการดูแลผิวพรรณตัวเอง
อา จริง ไอ้ประเภทที่บอกว่า อ้าว ก็เขามีตังค์ เขาก็ไปเข้าคลินิกฉีดพงฉีดผิว
เออ อ่ะอ่ะอ่ะเข้าใจ
เคยเจอแม่แอนแล้วถามเหมือนกันแม่ฉีดผิวคลินิกไหน
อ่ะ เออ
แม่บอกเธอ เอางี้ เวลาจะนอนฉันยังไม่มีเลย
เอาเวลา
วันหนึ่งเนี่ย ฉันนอนถึงสองชั่วโมงไหม
เอาเวลาตรงไหนล่ะ เออ
แล้วจะเอาเวลาไหนไปฉีดผิว
ถูกต้อง
แล้วที่สำคัญนะ ผิวเนี่ยแม่บอกว่ามันฉีดไม่ได้
อืม
มันต้องจากภายในสู่ภายนอก
ใช่
มันอยู่ที่การกิน
ถูกต้องแล้วก็บางคนบอกโหฉีดผิวเห็นเขาไปฉีดกันเยอะแยะคือมันอยู่แค่แป๊บเดียวแหละแต่คุณจะทำยังไงให้ผิวของคุณเนี่ยนะเป็นอย่างเป็นธรรมชาติและสุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่กับเราไปตลอดชีวิตคุณผู้ชมวันนี้แนะนำ
แป๊บเดียว อืม
ซี ที Extra ซี บี ดี ของเรานะคะนี่คือส่วนผสมที่ต้องเรียกได้เลยว่าเราคัดสรรมาทั้งหมดแล้วและพิเศษวันนี้โปรโมชั่นที่จัดให้พี่พลอยขา
ค่ะ
รายการสดแบบนี้คนดูก็เยอะขนาดนี้ขอโปรแบบปังๆได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ บอกเลยค่ะ โปรนี้คุณจะลืมคำว่าต้องไปฉีดผิวไปเข้าคลินิก
เอ
เพราะว่าอันนั้นต้องเข้าหลาย
อ
ๆ เดือนถูกไหมเข้าหลาย
ถูกต้อง
ๆ ครั้ง
ต้อง
แล้วก็ครั้งถึงอีกทีหนึ่งเนี่ยหลาย ๆพัน
หลายพันอืม
หลาย ๆหมื่น วันนี้คุณจ่ายไม่ถึงพันกำมาแบงค์พันมีทอนค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทคุณได้ไปเลย
วู้
สอง กล่อง หกสิบ แคปซูล
ว้าว
จัดส่งฟรีทั่วประเทศอีกต่างหาก
เออคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ตรงหน้าจอตรงนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะจ๊ะจัดให้เลยและแนะนำนะราคาเนี้ยหนูพูดเลยว่าอย่าซื้อแค่เซตเดียว
อืม
คืออยากให้มองว่าอะไรก็ตามที่มันมาจากธรรมชาติคุณมักจะต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งบางคนบอกว่าเฮ้ยแล้วเราจะกิน
ค่ะ
ซี ที Extra แล้วมันจะเห็นผลตอนไหนล่ะ
อืม
เอาจริงๆนะสำหรับตัวน้องไม่บีเนี่ยต้องบอกเลยว่าเอาแค่ตัวเองก่อนนะสองสัปดาห์สามสัปดาห์เนี่ยเริ่มรู้สึกได้ว่าผิวเนี่ยมันเนียน
ค่ะ
ไอ้คนเราเรามันไม่ขาวยังไงมันก็ไม่ขาวคุณผู้ชมแต่สุดท้ายถ้าผิวมันเนียน ฝ้ามันค่อยๆจาง ผิวหน้าเนี่ย พอเวลาแต่งหน้าแล้วมันก็ติดทนยาวนาน ไม่ต้องไปพึ่งสเปรย์อะไรอีกแล้ว สุดท้ายแล้วมันการันตีจากตรงนี้เลย
ถูกต้อง
เออเห็นไหม
คือเคยได้ยินไหมคะ you are what you eat
อืม ถูกต้อง
คือกินอะไรไปเราก็จะเป็นแบบนั้นกินแต่แป้ง
อืม
กินแต่คาร์โบไฮเดรตก็อ้วน
มันก็จะได้แต่อ้วน
เออ กินแต่อะไรที่มันไม่บำรุงผิว
อืม
ผิวมันก็ไม่มีทางสวยค่ะ
ถูกต้อง
ประโคมสกินแคร์เข้าไปมันก็อยู่ได้ภายนอก
อืม
แต่มันไม่ซึมเข้าข้างใน
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ไปแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพราะฉะนั้นวันนี้เราขนมาแล้ว
อืม
และแทนที่คุณจะต้องไปเลือกกินน่ะ
อืม
โน่นนี่นั่นนั่นนี่นู่นสิบยี่สิบอย่าง
มันวุ่นวาย
วันนี้รวมอยู่ในเม็ดเดียว
ถูกต้อง
เป็นเคล็ดลับง่ายๆสำหรับคนที่ไม่มีเวลา
อ่ะ
ทานยาก
อืม
เลือกทานหรือแม้กระทั่งไม่ได้มีเวลาออกไปทานอะไรที่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายมากนักเอ
อืม healthy จริงๆอะไรอย่างนี้เออ
อ
อันนี้ก็แนะนำ และที่สำคัญตัว
ง่ายมาก
ซี ที Extra ของเราคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆ เชื่อไหมคะว่ามันไม่ใช่แค่แบบว่าอะดาราเซเลบริตี้อย่างเดียวนะคะบางคนเนี่ย
ค่ะ
คุณผู้ชมลองไป search หาในอินเทอร์เน็ตได้เลยว่า
อ่ะ
คือกระแสตอบรับดีจริงๆรวมไปถึงตอนนั้นที่ยาย่ามายาย่าเองเนี่ย
จริง
ท่านก็จะดูในเรื่องของแบบอะระบบหลังบ้าน แกจะรู้เลยว่าสินค้าที่ขายดีติดอันดับจริงๆน่ะคือ
อ่ะ
ซี ที Extra ของเราติดอันดับด้วยพี่พลอย
แล้วยาย่าเนี่ยปีนี้เท่าไหร่หกสิบห้า
หกสิบหกสิบกว่า
ยาย่าก็เป็นหนึ่งในคนที่กิน ซี ทรี Extra ซี บี ดี เหมือนกัน
อ๋อ
ผิวเนี่ยคุณผู้ชมมาดูใกล้ๆผิวละเอียดผิวเนียนคือแต่งหน้าติดทนนานแล้วผิวดูสุขภาพดีดูฉ่ำวาวดูโกลดูเกาหลี
อ่ะใช่ อืม ถูก ใช่ใช่ใช่
แล้วตัวเนี้ยจริงๆขายดีตั้งแต่ตอนที่เป็น ซี ทรี เฉยๆนะ
อ่ะปกติยังยังยังไม่ได้เอ็กซ์ตร้าอะไรเข้ามา
ยังไม่ได้ plus ซี บี ดีเข้าไปโอ้โหตอนนั้นออฟฟิศเรายังอยู่ศาลายา
อืม เป็นไง
ปิดออฟฟิศพนักงานต้องหยุดทำหน้าที่ของตัวเองก่อน
แล้วก็
ช่วยกันแพ็ค
นี่ไง
เป็นล้านกล่องเพราะว่าคนสั่งถล่มทลายเสร็จแล้วต้องหยุดรับออเดอร์ไปอีกพักใหญ่ต้องกลายเป็น
ถูก
pre-order เพราะว่าส่วนผสมเราหลายตัวนำเข้าจากต่างประเทศพอหลังจากนั้นแม่ไปค้นเจอ
อืม อ๋อ อืม
ซี บี ดี จากช่อดอกกัญชงว่ามันมีประโยชน์หลายอย่างเอามาใส่ในสกินแคร์ได้ดี
อ่ะ อืม
ก็มา plus อยู่ใน ซี ทรี กลายเป็น ซี ทรี Extra ซี บี ดี โอ้โหประสิทธิภาพ
เออ
ดีกว่าเดิมหลายคนใช้แล้วประทับใจมากๆและคนที่ใช้คนแรก
นั่นน่ะดิ อืม
คนที่อยู่หน้ากล่อง
เออ
ใช้แล้วมันเป็นยังไงใช้แล้วมันมั่นใจขนาดไหนไปฟังกันหน่อยดีไหมคะ
อ่ะ ค่ะ ไปเลยค่ะ
เป็นธรรมชาติของเราสำคัญที่สุดเลยนะคะ การคัดสรรส่วนประกอบต่างๆ ของความเป็นซีเทรีย จึงเป็นที่มาของคำว่าพิถีพิถัน จึงเป็นที่มาของการทำงานอย่างหนัก อย่างละเอียดยิบเลยกับทั้ง ผู้วิจัย ตลอดจนผู้เชี่ยวชาญ และการใช้โรงงานที่มีคุณภาพอันดับต้นๆของประเทศ นี่คือความพิถีพิถันความรอบคอบ เป็นการทุ่มหัวใจและการทำงาน ความเอาใจใส่ของตัวแอนและทีมงานทุกๆคนอย่างถึงที่สุดค่ะ การได้รับเสียงตอบรับของสุภาพสตรีทุกท่านจากทั่วประเทศไทย จึงเป็นสิ่งที่เรานั้นปลื้มจริงๆ หันมาดูแลใส่ใจตัวเองเหมือนแอนนะคะ ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารตราซีเทรีย สารสกัดทุกสิ่งทุกอย่างย้ำอีกครั้งหนึ่ง จากธรรมชาติทั้งสิ้น ดูแลใส่ใจตัวเอง ทานวันละเม็ดก่อนนอนซีเทรียค่ะ
วู้ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับของแม่แอนเอาจริงๆแล้วคุณผู้ชมไม่แปลกใจเลยว่าต่อให้คุณจะไม่มีเวลาไม่ต้องอ้างว่าก็ไม่มีเวลาจะให้ดูแลตัวเองอะไรล่ะสุดท้ายคุณแค่เลือกในสิ่งที่เป็นธรรมชาติและเลือกสิ่งที่ดีเข้าสู่ร่างกายอย่างตัว
ง่ายๆเนาะ ค่ะ อืม อืม
ซีที
ค่ะ
Extra ซี บี ของเรานั่นเอง
อืม
แน่นอนคุณผู้ชมสารสกัดตัวหลักของเราเลยนั่นคือตัว ซี บี ดี หลายคนถามว่าไอตัวช่อดอกกัญชงเนี่ยจะใส่มาทำไม
เออ มันช่วยอะไร
เออเพราะว่าดีเมื่อถ้าเป็นอาหารผิวเกี่ยวกับเรื่องผิวก็ไม่จำเป็นเนี่ยคุณที่คุณจะต้องใส่มามันจำเป็นค่ะเพราะว่าเวลาที่ผิวเราเกิดการอักเสบมันจะเกิดอะไรได้บ้างสิวฝ้ากระจุดด่างดำผิวกระดำกระด่างผิวอักเสบมันเหมือนว่าเขาโดนทำร้ายตลอดเวลาไอตัวสารสกัดจาก
ค่ะ ค่ะ อืม
ซี บี ดี นี่แหละคุณผู้ชมเขาจะมีส่วนช่วยในการลดอาการอักเสบภายในร่างกายไม่ว่าจะเป็นผิวผิวหน้าผิวกายผิวตัวเองก็ตามและที่สำคัญใครที่เป็นสิวเยอะๆสิวเนี่ยมันจะเป็นแบบสิวหัวช้างสิวอักเสบสิวผดหรืออะไรก็ได้ที่เป็น
มาก ดีมากอันเนี้ย ค่ะ อืม ไม่ต้องไปกดนะ
ไม่ต้องเลยนะหนูจะบอกให้ว่ายิ่งกดยิ่งเห่อ
ค่ะ ถูก
แนะนำทำยังไงก็ได้คือทาน ซี ที Extra ซี บี ดี ของเราวันละหนึ่งแคปซูลก่อนนอนเท่านั้นเลยคือสบายมาก
ใช่ ถ้าคุณผู้ชมเป็นแฟนพันธุ์แท้ ซี ทรี Extra ซี บี ดี จะจำได้ คือมีคุณแม่หลายคนซื้อไปให้ลูกวัยรุ่น
ถูกถูก
ทานวัยรุ่นแตกหนุ่มแตกสาวเนี่ยสิวกำลังผุดขึ้นมาเลย
อืม
ไอ้ครั้นจะไปกดสิวก็ไม่ใช่ทางออกที่ถูกต้องมันเหมือนอย่างที่บีบีบอกปรากฏว่าคุณแม่ตั้งใจจะซื้อไปทานเองพอเอาให้ลูกทานด้วย
ใช่ อืม อืม
เอากลายเป็นว่าผิวลูกดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจากสิวผดสิวผุนอ่ะคุณแม่คนนี้คุณแม่คนนี้
อืมถูกต้องถูกต้อง นี่ไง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 
ซื้อไปกี่กล่องไม่รู้ซื้อไปกะจะกินเอง
อ่ะ
กลายเป็นว่าพอให้ลูกชายลองใช้
อืม
สิบสี่วันผ่านไปคือผิวหน้าดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะคะสิบสี่วันเนี่ยก็เท่ากับประมาณครึ่งกล่องหนึ่งกล่องมีสามสิบเม็ดคุณทานไปสักคือเขาบอกว่าในสองแผงเนี้ยหลายคนที่ทานจะบอกเป็นเสียงเดียวกันหมดแผงแรกรู้สึกได้
อืม ค่ะ ใช่ รู้รู้เลยรู้เลยรู้เลย
นอกจากสิวจะยุบ
อืม
ผิวจะโกลแล้วเนี่ยรู้สึกผิวมันลื่น
ค่ะ ถูกต้อง
ผิวมันสุขภาพดี
ใช่เลยนะคะหลายคนถามว่าโอ๊ยแล้วไอ้ตัว ซี บี ดี อ่ะมันช่วยแค่นี้จริงๆหรอจริงๆแล้วมันไม่ใช่เพราะว่าในตัวนะคะ
อ่า
ซี ที Extra ซี พี ของเราคุณผู้ชมค่ะเขามีสารสกัดอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย
ใช่ค่ะ
มากถึงสิบชนิดด้วยกันคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากตัวโปรตีนถั่วเหลืองสารสกัดจากตัวเปลือกองุ่นนะคะทับทิมช่วยชะลอเกี่ยวกับเรื่องริ้วรอยค่ะที่มาก่อนวัยนะคะอ่ะ
อืม อืม
ซี บี ดี แน่นอนลดอาการอักเสบจากสิวจากอาการอักเสบของผิวต่างๆนะคะและก็มากไปกว่านั้นคุณผู้ชมยังมาพร้อมกับตัวแอลกลูตาไทโอนนะคะมีเห็ดหูหนูขาวนะคะสารสกัดจากตังกุยผงพีชจากญี่ปุ่นมีเมลอนจากประเทศฝรั่งเศสเยอะมากจริงๆพี่พลอย
ใช่ค่ะไหนจะยังมีโคเอนไซม์ คิว เท็น อีก
เออใช
คือแต่ละตัวเนี่ยคุณจะผิวแข็งแรงผิวสดชื่นผิวฉ่ำน้ำลดเลือนริ้วรอยก่อนวัยเรียกว่าเม็ดเดียวเนี่ยมันตอบโจทย์หลายๆอย่างแล้วการที่เราจะไปนั่งหาเปลือกองุ่น
่ อืม อืม ถูก เออ
ถั่วเหลือง
เออ
ทับทิม หรือแม้กระทั่งช่อดอกกัญชง
ยากนะ ยากนะ
ในกินในปริมาณที่เหมาะสมด้วยนะเออ
ต้องเหมาะสมด้วยนะ เหมาะสมด้วยนะ เหมาะสมด้วยนะ เพราะว่าบางคนบอกว่า
ค่ะ
อ่าไปกินตัว ซี บี ดี ปุ๊บเนี่ยหลอนเลยคุณผู้ชม อันนั้นมันก็เยอะเกินไป
เออ คนละแบบ
เนาะหนูแนะนำว่าเลือกผลิตภัณฑ์นะคุณผู้ชมมันเลือกให้พอเหมาะและพอดี
ค่ะ
ถ้าถามนะสำหรับตัวน้องบีบีเองรู้สึกว่าเฮ้ยในหนึ่งกล่องอ่ะมันเหมาะนะกับการซื้อวันนี้
ค่ะ อืม
เพราะอยากจะให้ดูคุณผู้ชม
มีราคาใช่ไหม
ราคาปกติขออนุญาตนะคะ
อ่า
ราคาเต็มๆต่อหนึ่งกล่องอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท
แปลว่าปกติกำแบงค์พันมาก็ยังซื้อไม่ได้
ไม่ได้ ต้องกำมาอีกแบบว่าอ่ะอีกอีกสองใบประมาณนั้นแหละแล้วก็มีทอน
สักสองใบเออ ได้กล่องเดียวเออ
เออแต่วันนี้คุณผู้ชมย้ำอีกรอบนึงว่า ซื้อสองกล่องแต่คุณจ่ายในราคาไม่ถึงพัน
ค่ะ
แบงค์พันมีตังทอนถ้าไม่ทอนจะติปก็ได้น้องบีไม่ว่าเก้า
เออ เออ เอาไปบาทหนึ่ง
ใช่เก้า
เอาไหม
เอาดิเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เอา
บาท และจัดส่งฟรีทานต่อเนื่องกันเลยก็คืออนุตีเลยนะ
ค่ะ
ทางสองสองเดือน
ใช่
สองเดือน
ทานสองเดือน คือหลายๆคนบอกว่าเห็นผลตั้งแต่แผงแรก เพราะฉะนั้นทานอย่างต่อเนื่องถามว่าใครทานได้บ้าง
ใช่ อืม
บอกแล้วตั้งแต่เมื่อกี้ วัยรุ่นทานได้เลย
วัยรุ่นได
วัยรุ่นวัยเรียนที่กำลังเป็นสิว
้
เป็นผุดเป็นผด
อืม
เป็นผด เป็นผื่น
เออ
แล้วไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองในการกินอาหารดูแลตัวเองวัยทำงาน
ค่ะ
โอ้โห นี่ยิ่งยากเข้าไปใหญ่จะมานั่งทานเห็ดหูหนู
ใช่ใช่
หาโคเอนไซม์คิวเทน คุณก็ต้องทานวิตามินหลายๆอย่างเนาะ
ยาก ยาก
ยาก วัยผู้ใหญ่ วัยผู้สูงอายุทานได้หมดเลยค่ะ เพราะ ซี บี ดี จากช่อดอกกัญชงที่เราใส่ไปใน ซี ที Extra ซี บี ดี นี้ เราใส่น้ำในปริมาณที่เหมาะสม
ถูกต้อง
ตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด
ใช่เลย
แล้วก็มีออยงอยอะไรเรียบร้อย
ใช่เลยค่ะ และถ้าถามว่าใครบ้างล่ะที่เหมาะสมย้ำอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมจริงๆแล้วเนี่ยได้ทุกเพศทุกวัยเลยและที่สำคัญดูง่ายๆนะคุณผู้ชม
ค่ะ อ่ะ ค่ะ
พออายุมากยิ่งขึ้น สิ่งที่มันจะเปลี่ยนแปลงและเปลี่ยนไปที่คุณเห็นอย่างได้ชัดเลย นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องผิวแน่แน่นอนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ผิวตัวผิวกายคนที่ผิวเคยแห้ง หรือทุนเดิมเป็นคนที่ไม่ชอบทาครีมอยู่แล้วเหมือนน้องบีบี
เออ
ไม่รู้เป็นอะไรทำได้ทุกอย่างนะคะสรรหาทุกอย่างแต่ยกเว้นเดียวคือการทาครีม
ค่ะ ขี้เกียจมั้ง
มันมีความรู้สึกว่าฉันขี้เกียจ
เสียเวลาเออ
ใช่ และตอนหลังอะคุณผู้ชมผิวมันก็จะเริ่มแห้งเริ่มลอก มันไม่ใช่แค่เริ่มผิวผิวกายนะ ผิวหน้าก็เหมือนกัน มันจะบ่งบอกได้เลยว่า
ค่ะ
สิวเริ่มมา
อืม
ผดเริ่มมีฝ้ากระจุดด่างดำเริ่มตามมาสุดท้ายแล้วอ่ะการใช้ครีมมันก็ดีส่วนหนึ่ง แต่ว่าสิ่งที่ดีที่สุดหนูย้ำเสมอว่าเราจะต้องดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอก ส่วนตัวเลยค่ะทานนะ ถึงครึ่งกล่องพอเอาแค่ครึ่งกล่อง
อืม
ย้ำว่าน้องบีไม่ได้เป็นคนขาว
ค่ะ
จะหวังว่ากินแล้วจะขาวหนูบอกเลยค่ะ บอกนะตรงเนี้ยแล้วก็ไม่มีคำโกหกด้วยค่ะว่ามันไม่ได้
ไม่ได้ถูกต้อง อืม
ขอให้คุณเป็นผิวแทน ผิวขาวเหลืองผิวอะไร คุณจะสวยในแบบที่คุณเป็น
เป็นแบบของคุณ
แต่ว่าผิวคุณอะจะลื่น
ค่ะ
ผิวเวลาจับไป มันจะนุ่มมันจะใสมันจะดูมีออร่าเหมือนคุณ
เออ มันจะโกลในแบบของตัวเอง
ใช่พี่พลอยสังเกตไหมว่าทำไมดาราหลายคนรวมไปถึงบางคนน่ะเดินผ่านเราเขาก็ไม่ได้สวยที่สุดนะแต่เขามีออร่าที่สุด
ใช่ เราต้องเหลียวมอง
เออ
เหมือนแม่แอนเหมือนกัน เราไม่ได้เหลียวมองด้วยความที่ว่า โอ้โห แต่งองค์ทรงเครื่อง
เออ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 
คือบางทีมาหน้าสดเราก็เหลียวมอง
เออแล้วก็แบบทำไมหน้า
สว่างกระจ่างใสแต่หลายคนเข้าใจผิดว่าอ้าว
ดีขนาดนี้ เออ อืม
ทำไมกิน ซี ทรี Extra ซี บี ดี ไม่เห็นขาวสว่างเหมือนคุณแอนเลย
เออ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 
เราบอกเสมอนะคะ ไม่ได้กินเพื่อให้ขาว แต่กินเพื่อให้คุณเนี่ยเปล่งประกายในแบบของคุณเอง
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ผิวสองสีเราก็โกลได้ค่ะ เราดูผิวสุขภาพดีได้ไม่ใช่กระดำกระด่างแห้งด้าน
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
แต่สามารถดูฉ่ำวาว ดูสะท้อนแสง ดูผิวฉ่ำแบบเกาหลีดูแบบอุ้มน้ำ
แล้วก็ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคนที่เป็นสิวที่หลังสังเกตไหมคะว่าบางคนเนี่ยอ่ะอุ้ยหน้าดูแบบไม่เป็นอะไรนะแต่ไม่สามารถใส่เสื้อเกาะอกไม่สามารถใส่เสื้อเปิดหลังได้
เออ ค่ะ ค่ะ
เพราะสิ่งหนึ่งเลยคุณผู้ชมคะคือไม่มั่นใจเกี่ยวกับเรื่องผิวหนูเข้าใจนะแต่พอเรากินไปแล้วหลายๆคนเนี่ยมารีวิวให้น้องฟังเหมือนกันว่ากินไปแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้กล้าเผยผิวมากยิ่งขึ้น
อืม จริง
เราเรารู้สึกว่าเรามั่นใจในแบบฉบับที่เราอะเป็นแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยต่อให้ฉันผิวแบบว่าเนี่ยผิวแทนแบบนี้แหละเชื่อสิเวลาคนมาสัมผัสผิวฉันอะต้องมีคนถามตลอดว่าใช้ครีมอะไรอะใช้อะไรทำไมผิวดีขนาดนี้
ถูกต้อง จริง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  อันเนี้ยเจอกับตัว จริงๆกำลังจะเล่าเรื่องน้องอีกคนนึงแต่เล่าเรื่องที่เจอกับตัวก่อน
เออ อะมา
ว่าปกติก็เป็นคนไม่ค่อยทาผิวเหมือนกันขี้เกียจ
อ่ะอ่ะอ่ะขี้เกียจเห็นไหม
ก็จะตัดสินใจเอาง่ายๆ เพราะเขาบอกว่าแผงเดียวก็เริ่มเห็นผล
ใช่ใช่
หลังจากนั้นพอมีคนมาจับแขนเฮ้ย
อืม
มันเป็นคนบำรุงผิวตลอดเหรอ ทำไมผิวลื่นผิวนุ่มเออ
เออผิวมันลื่นเออ
เราก็เลยอ๋อค่ะ นี่หยิบให้ดูอ่า
<laughs>
แต่จริงๆที่จะเล่าคือเรื่องของน้องกะเลยคนหนึ่งน้องกะเลย
อืม
เป็นผู้ชาย ร่างเป็นชายแต่ใจเป็นหญิง
อ๋อ
อ่านางก็อยากรู้เหมือนกันว่า อ้าว แล้วนางกินได้ไหมเราบอกอ้าว
เออเออใช่ใช่ใช่
เธอแม่ฉันเป็นสาวข้ามเพศจ้ะ
เออ
เขาก็กินได้
ก็กินได้
เพราะฉะนั้นเนี่ยหญิงชาย แอล จี บี ที คิว พลัส สาวข้ามเพศ
อืม
ทานได้หมด น้องคนนี้นางก็ทานด้วยความที่ผิวผู้ชายเนาะก็จะแห้งกร้านหน่อย
ว้าว อืม ค่ะ ใช่ใช่
ก็ไม่รู้จะใช้อะไร ก็เลยบอกอ่ะเอาไปลองทาน
อืม
แผงแรก
แล้วก็
เจ้ ผิวมันลื่นเออ
เออ
ผิวมันลื่นแบบที่ว่า แล้วก็เลยถามว่า แล้วทาสกินแคร์อะไรเพิ่มไหม
อืม เออเอออะไรไหม
นางบอกนางใช้ชีวิตเหมือนเดิมทุกอย่าง
อืม
คือนางก็เป็นแบบ
ก็ดูแลตัวเองอยู่ในระดับหนึ่งแหละ
ไม่ทา ไม่นางเป็น
หรอไม่ทาเลยเหรอ
นางเป็นกระเลยแบบไม่ทาเข้าใจปะ
อุ้ยตายแล้ว
ก็เป็นแบบดิบๆอะดิบๆเออ
เออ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 
แต่พอกินเข้าไปนางรู้สึกว่า เอ้ย ผิวนางลื่น
อืม
ผิวนางดูสุขภาพดี และนางบอกว่าเวลาใครจับนางนางรู้สึกว่ามั่นใจ
นี่ไงเห็นไหมคุณผู้ชมหนูถึงบอกไงว่าอยากให้ลองคุณผู้ชมยังไงก็อยากโอ๊ยเอางี้เรามีเสียงจากผู้ใช้จริงด้วยไม่ใช่หรอเอางี้คุณผู้ชมขาลองไปฟังดีกว่าค่ะว่าอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาว่าเรามาอวยกันเองลองไปฟังจากผู้ที่กินจริงๆว่าพอเวลากิน
เออ ฮะ อะมี ค่ะ
ซี ที Extra ซี บี ดี ของเราแล้วกินแล้วมีความเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างค่ะ
เจ้าโอเป็นคนที่มีปัญหาผิวมาตลอดเลยนะคะ จริงๆก็เป็นคนที่ผิวขาว แต่เหมือนแบบขาวสองสีอะค่ะ ก็บอกไม่ถูกเหมือนกันมันไม่ค่อยขาวใสอะค่ะ ก็เลยลองซื้อซีเทรียมาทานดูอะค่ะ ก็ทานต่อเนื่องในระยะหนึ่งเลยนะคะ ก็มีเพื่อนๆอะทักว่าเฮ้ยผิวเราดูขาวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ดูไม่หมองคล้ำเหมือนแต่ก่อนเลยค่ะ ตัวเราเองอะสัมผัสเลยก็รู้สึกว่าผิวมันเรียบเนียนขึ้น เราก็ยังชอบเลยนะคะ ไอ้รูขุมขนที่เคยกว้างอ่ะมันก็ดูกระชับมากขึ้น
แฟนทักค่ะว่าผิวดูแบบละเอียดขึ้น ผิวใสนะ เปล่งปลั่งมากขึ้น ก็เลยรู้สึกแบบ เฮ้ย ประทับใจซีเทีย ทานแค่ตัวเดียว แต่แบบหยุดทานตัวอื่น ราคาคือแบบคุ้มค่ามากๆ ก็เลยแบบชอบมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวนี้มั่นใจในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะใส่ชุดอะไรนะคะ หรือว่าไปที่ไหนนะคะ ก็คือมั่นใจตัวเองมากๆเลยค่ะ
วู
นี่อยากมั่น้ใจแบบนี้อย่ารอเวลาค่ะ ของดีไม่เคยคอยท่าเวลาไม่เคยคอยใครอ่า
ถูกต้องนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องรีบต้องรีบโทรจริงเพราะสายอ่ะพี่พลอยตอนนี้คือแน่นมากจริง
รีบโทรกัน ค่ะ อืม
และโปรวันนี้หนูย้ำนะว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทจัดส่งฟรีอ่ะหาที่ไหนไม่ได้จริงๆเออ
ค่ะ แล้วได้สองกล่องนะคะราคานี้ไม่ใช่กล่องเดียวปกติกล่องละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อืม
วันนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท หนึ่งแถมหนึ่งเอาไปเลยสองกล่องหกสิบแคปซูลทานได้หนึ่งเดือนเต็มแถมจัดส่งฟรีทั่วประเทศอีกต่างหาก
ค่ะ วู
ซื้อได้ซื้อตุนได้ตุน
้ ใช่เลยค่ะแล้วก็ย้ำอีกรอบหนึ่งคุณผู้ชมว่า
ค่ะ
ซี ทรี Extra ซี บี ดี ของเรานะคะไม่ว่าคุณจะเป็นเพศไหนก็ตามแต่ของเดียวอาจเริ่มต้นตั้งแต่วัยรุ่นเป็นต้นไปเดี๋ยวคุณสามารถทานได้เลยนะคะแล้วก็อย่างที่ย้ำเสมอว่าปัญหาเรื่องสิวนะคะต่างๆควรจะต้องทานถามว่าพี่พลอยจ๋าแล้วทานตัวซีเทรียของเราแล้วเนี่ยคุณจะได้อะไรบ้าง
อ่า ค่ะ มีเวลาไหมคะอยากจะขอเวลาสักประมาณสามชั่วโมงเออ
ยาววะยาววะเออยาวมากยาวมาก
อันนี้ถ้ามีเวลาไม่ถึงเดี๋ยวย่นมาให้อ่าย่อมาว่าประโยชน์ของ
อ่า
ซี ทรี Extra ซี บี ดี แบบเร็วๆเลยอย่างแรกคือเพิ่มความยืดหยุ่นของผิวคุณจะรู้เลยว่าผิวของคุณเนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าดึงไปแล้วมันไม่กลับ
อืม ค่ะ
ดึงไปแล้วค้างไว้ที่เดิมไม่ใช่แบบนั้นมันมีความยืดหยุ่นกลับมาลดความแห้งกร้านผิวของคุณจะดูชุ่มชื้นขึ้น
ใช่ อืม ค่ะ
ลดริ้วรอยรอยย่นให้แลดูจางลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม อือหือ
เพิ่มความกระจ่างใสของผิวข้อนี้ต้องย้ำนะคะไม่ได้ทำให้ผิวคุณขาว
ค่ะ
แต่ผิวคุณจะกระจ่างใสในแบบของคุณเองไม่ว่าคุณจะเป็นขาวเหลืองขาวเหลืองผิวน้ำผึ้งผิวสองสีไปจนถึงเป็นคนผิวคล้ำก็แล้วแต่แต่คุณสามารถดูโกลว์ดูสะอาดดูกระจ่างใสได้
อืม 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 ถูกต้อง ใช่เลยค่ะและย้ำนะคะคุณผู้ชมว่าทั้งหมดที่พูดไปคุณประโยชน์เนี่ยมันคือเริ่มต้นมาจากสารสกัดที่เป็นสารสกัดจากธรรมชาติเราจะย้ำเสมอว่าคือตัวนี้มันไม่ใช่ยามันไม่ใช่เป็นอาหารหลักที่คุณจะต้องแบบอุ้ยขยันขยอกินเห็นมันเยอะๆกินแล้วให้มันเห็นผลไว อะไรที่มาจากธรรมชาติคุณจะย่อมใช้ระยะเวลามันสักนิดหนึ่งให้เวลาเขาสักนิดหนึ่งและย้ำเสมอว่าตัวเนี้ยคุณผู้ชมขาใครที่ทานแล้วอันนี้นะบางคนต้องพูดเลยว่าสารสกัดที่ใส่มาเนี่ยโปรตีนจากถั่วเหลืองแบบนี้แอลคูตาไทโอนเห็ดหูหนูมียีสต์ต่างๆผงเมลอนมีโคเอนไซม์
ค่ะ
คิว เท็น มีผงพิษมีตัว ซี บี ดี มีเปลือกองุ่นทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยคุณผู้ชมมันคือสารสกัดที่น้อยคนมากๆที่คุณจะหาทานได้ทั้งหมดภายในระยะเวลาแบบวันเดียวอะ
ถูกต้อง
หนูทานก็ไม่ไหวนะให้หนูกินเยอะขนาดเนี้ย
อ่าเขาที่พูดมาไม่กินสักอย่างหนึ่ง
เออเข้าใจปะ
กินเป็นคนกินยากเป็นคนเลือกกิน
เออมันไม่ได้สักอย่างหนึ่งอะพี่บอย
แต่ในเมื่อมันรวมอยู่ในเม็ดเดียวแล้วกินแค่วันละเม็ดก่อนนอนหรือถ้าลืมจะกินเช้าก็ได้กลางวันก็ได้
อืม ค่ะ
แต่มันง่ายๆแค่วันละเม็ดมันรวมมาให้แบบนี้แล้ว
ได้ได้ได้ ค่ะ
แล้วคุณจะได้ผิวที่ดีจากภายในสู่ภายนอกสกินแคร์ที่มียังไม่ต้องโละทิ้งค่ะ
อืม ค่ะ
ใช้ได้ประกอบกันคือภายนอกภายในมารวมกัน
ต้อง
แล้วคุณจะสวยแบบถาวร
ใช่เลยค่ะ
สวยแบบคงทนแล้วสวยกระจ่างแบบคุณคนใหม่ย้ำนะคะ ไม่ได้ทำให้ขาวขึ้น แต่คุณจะดูกระจ่าง
อืม
ดู glow และดูมีออร่า
วู้ และวันนี้คุณผู้ชมขาย้ำเลยเวลาเหลือไม่เยอะแล้วโปรโมชั่นวันนี้นะคะกับตัว ซี ที Extra ซี บี ดี ของเรานั่นเองค่ะราคาปกติแล้วหนึ่งกล่องก็
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาท
อ่ะถูก
วันนี้ค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง สองกล่องจะจ่ายไม่ถึงพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองกล่องนี้ทานติดต่อกันได้เลยคุณผู้ชมค่ะก็อ่ะสองเดือน
ค่ะ
ที่สำคัญจะส่งฟรี
จะส่งฟรี เพราะฉะนั้นถ้าใครมั่นใจว่าฉันอยากผิวสวยไปยาวๆ อยากจะมีผิวดีจากภายในสู่ภายนอก
อ่า ค่ะ
จัดไปหลายๆเซตค่ะเพราะในบ้านถ้ามีตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงวัยผู้ใหญ่เนี่ยมันทานด้วยกันได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นซื้อไปยังไงก็คุ้มและจัดส่งฟรีอีกต่างหาก
อืม ทานกันได้หมดเลยทานได้หมดเลย
เพราะฉะนั้นก็อยู่ไกลอยู่ไกลกัน
อืม
อยากจะซื้อส่งไปให้คุณพ่อคุณแม่หรือลูกไปเรียนกรุงเทพเป็นอยู่วัยรุ่นแล้วไอ้ลูกจะไปนั่งหาซื้อเองเดี๋ยวไม่ไว้ใจ
ได้ ได้ อ่ะ อืม อ่ะ
สั่งให้เลยเราจะส่งให้ฟรีหมดนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะและก็ย้ำนะว่าทุกออเดอร์จะสั่งหนึ่งเซตสองเซตสามเซตไม่ว่าอะไรกันค่ะหนูบอกเลยว่ายิ่งสั่งเยอะคุณยิ่งคุ้มคือมันคืออย่างน้อยอ่ะไม่แน่นะครั้งหน้ามันอาจจะไม่ใช่โปรนี้
อ่า ค่ะ ถูกต้อง เพราะว่า
สองกล่องมันอาจจะกลายมาเป็นแบบพันห้าพันหกก็ได้ใคร
เออเออก็เกินไป
บ้าเราไม่รู้
มันพันห้าเก้าสิบสองกล่องห้าพันหกไม่ได้แต่ว่า
เอาเหรอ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 เอาเราให้สองกล่องไง
สสารสกัดเราอ่ะมันมาจากต่างประเทศ
เออ อ๋อไม่ต้องรอใช่ปะ
มันมีโอกาสที่หนึ่งปรับขึ้นสองรอการเดินทางมากว่าจะมา
อ๋อ โอเค
เพราะฉะนั้นถ้าเวลาของหมดเนี่ย
เข้าใจแล้ว อืม
ใช้เวลาในการผลิตค่อนข้างนาน
เอาแหละคุณผู้ชมพูดสั้นๆและง่ายๆค่ะโทรวันนี้เลยสั่งซื้อวันนี้เลยตามเบอร์โทรด้านล่างตรงนี้นะคะแต่ว่าวันนี้เวลาของเราสองคนหมดลงแล้วขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ